หลังจากที่ part ที่แล้วกระผมได้หน้าแตกไปเป็นที่เรียบร้อย ตัวขุดอันแรกไม่สามารถขุดพื้นของดาวเคราะห์อันสุดท้ายได้ ดังนั้นเพื่อการที่เราจะไม่หน้าแตกซ้ำสอง เราจะข้ามตัวนี้ไป เราจะมาขุดตัวสุดยอดไปเลย อันนี้ตัวถมดินไม่ใช่ตัวขุด เราเนี่ยเราจะมาขุดตัวสุดยอดตัวนี้ไปเลย มันจะได้ไม่หน้าแตก เหมือนครั้งที่แล้ว <laughs> หมอไม่รับเย็บ เจ็บปวด อันนี้ใช้ diamond ไทเทเนียมอลลอย ซึ่งได้เตรียมไว้แล้ว จะไปกู้คืนศักดิ์ศรี ที่โดนย่ำยีมาให้ได้ diamond นะฮะ diamond ก็คือการเอากาไฟต์สองอันมารวมกันเป็น diamond กาไฟต์ก็ต้องใช้กาไฟต์กับไฮโดรซิงค์ ไฮโดรซิงค์ใช้แอมโมเนียสองอันกับไฮโดรเจน ซึ่งก็เท่ากับจะทำ diamond ได้ต้องมีแอมโมเนียสี่อัน โอเค เราได้ที่ขุดอันสุดท้ายมาละ คราวนี้ละมึง แล้วก็เอา อาร์ ที จี มาเอาไปด้วย ไม่มีอะไรจะหยุดกูได้อีกแล้ว มั่นใจอย่างเต็มที่เลยว่า part นั้นจะต้องขุดดาวให้ได้ ขุดดาวอันสุดท้ายให้ได้ แต่ลืมไปว่าตัวเองเป็นหัวขุดระดับแรกอยู่เลย เราจะไปล้างตากับไอ้ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เก๋านักเหรอ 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 ทะลุทะลวงไปรัวๆ แล้วก็คว่ำกลับมา ไป ขุดต่อ อืม แต่มันจะคว่ำง่ายไปไหมอ่ะ ความเอา ความเอา ดาวดวงนี้ไม่มีอะไรมากเลย ลงลงแร่ๆ ไม่ต้องสนใจ แต่ดินสีแดงนี่ก็น่ากลัวเนาะ สูง มีแต่ดินกับมอน อืม อืม ความเอา ความเอา โอ้ เวียนหัวลูก กลับมา แล้วก็ไปต่อ ดาวนี้ไม่มีอะไร มีแต่แก๊ส แล้วก็พวกแร่พื้นฐานทั้งหมด ดังนั้นแล้ว ไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้น มันก็มีแต่พวกแร่พื้นฐาน พวกเรซิน พวกคอมพาว พวกแอมโมเนียเล็กๆน้อยๆ แล้วก็อาจจะมีเลทไลท์นิดนึงละมั้ง แล้วก็แร่ที่อยู่ใจแกนกลาง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร ก็คว้างคว้าง เคว้งคว้าง ทำก็ไม่ค่อยเห็นจะค่อยสวยอะไรเลย อ่ะ นั่นแสดงว่าท่านนี้ท่านสุดท้ายแล้ว แล้วก็ แร่ใจแกนกลาง ก็ยังไม่รู้อยู่เดียวว่าทำทำสำหรับทำอะไรตอนนี้ โอเค ถึงแล้ว ข้างในนี้มีอากาศ ไม่ต้องกลัวอะไร ข้างในนี้มีอากาศ หายใจได้ วิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆ จากนั้นอยู่ห่างรถได้ แล้วก็ แล้วก็วิ่งมาตรงเสานี้ เพื่อกลับด้านมา ใส่ไนโตรเจนเข้าไป ใช่ป่ะ อย่าหน้าแตกรอบนะมึง <laughs> โอเค จบ ได้หินมาละ แล้วก็วิ่งกลับด้านไป แต่เหมือนลืมอะไรบางอย่างนะเนี่ย แต่ยังคิดไม่ออก ลืมอะไร ตรงนี้ก็หมดแล้วนี่หว่า ลืมอะไรวะ แล้วเราก็วางเข้าไป ตัวนี้ เราก็จะปลดล็อกดาว อืม มัน มันเหมือนอยู่ติดอยู่ในใจ อะไรสักอย่าง หืม อ๋อ หรือว่า แล้วมันก็จะปลดล็อกตัวนี้ขึ้นมาให้ ซึ่งตัวนี้ต้องไป ด้วยจรวด แล้วก็ลืมจริงๆด้วย หน้าแหกรอบแล้วสิเนี่ย ต้องวางสองอันเพื่อดึงไอ้ตัวนี้ไปไว้ใส่ไว้ข้างบน โอ้ชีวิต ลืมนู่นลืมนี่ โอ้ เก็บกลับมาทั้งสองอัน ทั้ง อาร์ พี จี แล้วก็ตัวขุด แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน ไปข้างบนผ่านตัววาร์ปตัวนี้ อืม มาที่สี่ใช่ไหม เราล็อกสี่ไว้ อืม เสียเที่ยวเลย โอเค เราต้องกลับไปเอาของเก่าที่ดาว ที่ดาวบ้านเกิด ซึ่งถ้าตอนแรกเราไม่สร้าง อีสาย อากาศไว้เนี่ย เราก็จะขาดอากาศหายใจตาย แต่เราลืมว่าเราต้องลืมนู่นลืมนี่ โอ้ชีวิต เราต้องกลับไปเอาไนโตรเจนอีกอันหนึ่ง ซึ่งถ้า มองมาเราจะเห็นตัวใหม่ออกมา คือถ้าเราปลดล็อกดาวตัวไหน คือถ้าเราปลดล็อกดาวได้สักดวงเนี่ย ไอตัวนี้มันจะโผล่มา ซึ่งตอนนี้เราต้องกลับบ้านก่อน ไปเอาของลืมของอีกแล้ว ไม่ได้เล่นนานลืมว่ามันต้องใช้สองอัน แล้วก็มาเปิดเอาไนโตรเจนมาเลยอีกขวดหนึ่ง ซึ่งผลิตง่ายมาก ไม่น่าเชื่อว่าดาวดวงสุดท้ายใช้ก๊าซของดาวแรกในการปลดล็อก โอเค แล้วเราก็มาพัฒนาต่อด้วยไม่ให้เสียเที่ยวเลยทีเดียวก็คือพัฒนาตัวไอพ่นจรวดแล้วก็เอาตัวปล่อยดินของรถ ตัวฝังกบของรถ ซึ่งไอพ่นตัวนี้ มันจะกิน hypersync พัฒนาไปด้วยเลย แต่ว่าคงจะได้ทำใน part หน้าแหละ คงไม่ใช่ part นี้หรอก แต่ปลดล็อกไปก่อน คือเมื่อกี้ที่เราขุดลงไปตรงนั้นอะ ถ้าเราไปทางเดิมอะเราจะตกลงไปตายเว้ย เพราะเราขุดลงไปแบบเป็นทางตรงดิ่งลงไปเลย ไม่ได้เผื่อไว้สำหรับขึ้นมาเลย แต่เดี๋ยว ดาวบ้านเกิดเรานี่แหละ เราจะ ใช้การ ค่อยๆขุดลงไป แล้วก็ถมดินไปด้วยในตัว อืม มันจะดูดูดีกว่า ดูสวยกว่าที่จะ มาขุดแบบดิ่งลงไป มัน อันนี้มันเหมือน เล่นแบบ เพื่อให้จบไป ให้เร็วที่สุด อืม เราจะค่อยเป็นค่อยไปละ หลังจาก ตรงนี้เสร็จ โอเค มาถึงเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ตัววาร์ป ตัวเดิมนี่แหละ วาร์ปลงไปในใจกลางกลางดาว พอเราปลดล็อกแล้ว เราก็สามารถวาร์ปได้ วาร์ปลงไป เสร็จปุ๊บ เราก็มา เอาไนโตรเจนออก เจ็บ เอาไนโตรเจนใส่เข้าไป เอาหินออกมาอีกรอบนึง หลายรอบจังวะ เอามาแบบนี้ เราใส่ เราสามารถใส่ได้มากกว่า สองอันนะ สาม สี่ ห้า อันเลยก็ได้ แต่ว่าที่เหลือทั้งหมดก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วไง อืม ก็ส่วนมากก็เอามาเก็บประดับ บ้านไว้ เสร็จแล้วก็วับกลับ แล้วก็เตรียมออกเดินทางไป ตรงตัว ดาวดวงใหม่ที่ ถูกปลดล็อกออกมา โอเค ก่อนกลับก็มาเอา ตัววิจัยก่อน ใช้ แพ็กเกจ อ่า มาคุมตัววิจัยพวกนี้ไว้ มันก็จาก สองช่องก็จะกลายเป็นช่องเดียว เอามาเก็บไว้กับตัวได้ ไฟฟ้าไม่พอ โอเค แล้วก็ คุมมา ครั้งที่แล้วที่ ไม่ได้เอามาใช้เพราะว่ามันต้องใช้กาไฟ และกาไฟตอนแรกหายากมาก อันนี้ก็ด้วย พวกมอนที่อยู่บนดาวตรงเนี้ย ส่วนมากแล้วจะมีพวกตัววิจัยตัว research เนี่ยอยู่ข้างใต้ทั้งนั้นนะก็แค่ฆ่ามัน ด้วยการขุด แล้วมันก็จะตาย แล้วก็จะมีตัววิจัยข้างใต้มา แบบนี้ แล้วก็ แล้วก็เอามาใส่ไว้ที่รถ แล้วก็เอามาเก็บ เข้าจรวด เพราะว่า กาไฟเราหมดแล้ว เราสร้างแพ็กเกจอย่างอื่นไม่ได้แล้ว โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็ กลับบ้าน กลับบ้าน ไป วิจัยปลดล็อก สิ่งต่างๆ อีกมากมาย โอเค เรามาแวะตรง ดาวใหม่ที่ถูกปลดล็อก ชื่อว่า Unidentified Stadium ดาวตรงนี้ไม่มีลม ไม่มีแสงอาทิตย์ เพราะมันหันหลังมาให้พระอาทิตย์ ฉะนั้น ถ้าใครจะมาสร้าง ฐานบนนี้ก็ได้ แต่ว่าต้อง ใช้ไฟฟ้าจากตัว อาร์ ที จี เท่านั้น กับตัวพวก Generator ทั้งหลาย แต่ อาร์ ที จี แหละดีกว่าที่สุดแล้ว โอเค เอาไอ้ตัวนี้ออกมา แล้วก็ดูลายบนหน้าหินมันด้วยว่าอันนี้คล้ายๆลายดอกไม้ เก็บกลับเข้ามา แล้วก็วิ่งไป มันจะมีติดอะไรเนี่ย มันจะมีแท่นไว้สำหรับวางอยู่ ก็ต้องวางให้มันตรงกัน อ๋อ ตรงนี้ก็มี อ๋อ ตรงนี้ก็มีอากาศเหมือนกัน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่มีอากาศ หรือถ้าใครไม่รู้ก็แค่วางมั่วๆ เดี๋ยวมันก็ได้เอง แล้วเราก็จะได้วงขึ้นมาวงหนึ่ง ซึ่งเกมนี้ถ้าใครกะเล่นแค่กะชนะ เออ ก็แค่ปลดล็อกดาว เจ็ดดาว แล้วก็มาวางแล้วก็จบละ ก็คือแค่สร้างรถตัวกลางได้ สร้างที่ขุดได้ ก็เอามาวางแล้วก็ปลดล็อก แล้วก็ชนะเลย แต่ผมคงเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนชิวๆไปเรื่อยๆอะเกมเนี้ย อืม ว่ามันมีอะไรให้เล่นค่อนข้างเยอะ พังในที่นี้ก็คือกลับบ้าน ถ้าไม่มีตัวไอพ่นเราก็จะกลับบ้านไม่ได้ เราต้องใช้วาร์ปไปลงดาวตัวนู้นแทน ซึ่งตัววาร์ปอยู่นี่ มันจะวาร์ปไป แกนกลางของดาวดวงที่เราปลดล็อก ซึ่งเราปลดล็อกตัวแอดล็อกไว้ มันก็จะวาร์ปมาตัวนี้ แล้วเราก็วาร์ปขึ้นไปข้างบน ถ้าเราปลดล็อกดาวทุกดวงทั้งเจ็ดดวงเราก็จะวาร์ปไปวาร์ปมาได้ อ่า มันก็จะขึ้นมาข้างบนให้ ซึ่งเราเอา ท่ออากาศออกไปแล้ว ให้รีบกลับโดยด่วน เพราะเราไม่มีอากาศอยู่ตอนนี้ อากาศเราอยู่ที่ยาน จรวดของเรา ตอนนี้จะมึนๆ หัวทิ่มหัวดอไปหมดหมดแล้ว ซึ่งเราเตรียม ไอพ่นตัวใหม่ไว้ละ ซึ่งไอพ่นตัวใหม่อยู่ ตรงไหนวะ ตรงนี้ อันนี้ โอเค วางแล้วก็เปิด อืม หน้าตาคล้ายๆอันเก่าเลย ตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ด้วย มันใช้ Hypersync ในการ ในการเป็นพลังงานในการขับเคลื่อน มันจะใช้พอตัวนี้หมดแล้วก็แค่เปลี่ยนตัวใหม่ มันใส่ได้สามจุก แล้วก็ไม่ต้องสร้างตัวนี้ใหม่ ไป กลับบ้านลูก โอเค เราจะมาดูว่ามันลดไปเท่าไหร่ ก็ไม่เยอะนะ นิดเดียว ดูได้จากจะหมดเมื่อไหร่ ขีดมันจะค่อยๆลดจนหมด รู้สึกตัวหนึ่งใช้ไปกลับได้สองรอบนะ ไปกลับสองรอบก็ใช้ครึ่งหนึ่ง เราก็จะไปกลับดาวได้ประมาณสองที ก็คือสี่รอบ
โอเค แล้วก็ตัวสร้างอากาศมาเก็บไว้ใน shelter ที่เดิม แล้วก็ save หน่อย โอเค ก็ขอขอบคุณสำหรับตามผู้ติดตามที่รับชมมาถึง part นี้นะครับ หากผมลืมหรือทำอะไรผิดเพี้ยนไปก็ขออภัยอีกครั้งมาณที่นี้ด้วย เป็นคนขี้หลงขี้ลืม สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว part หน้ามาเป็นอะไร ก็ขอให้ติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ